ทุกคนค่ะทุกคนต้องรู้เรื่องนี้นะคะหวยว่าจะเก็บไว้แต่ไม่ได้ค่ะอยากบอกพวกเราทุกคนในวันนี้นะคะช่วงเวลานี้กำลังเข้าสู่ New Earth แล้วนะคะหลังจากวันที่21มีนาคมนะก็วันนี้22 23นะคะเข้าสู่ New Earth แล้วก็24เป็นเวลาที่สำคัญอีกหนึ่งครั้งนะเกี่ยวกับ พลังงานของ cosmic energy มันส่งผลมาสู่โลกมนุษย์นี้มันเกี่ยวกับการหมุนองศาของดาวเสานะคะก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างของพลังงานส่งต่อแล้วก็ส่งต่อมาเรื่อยค่ะจนถึงปลายเดือนมีนาคมเป็นช่วงเวลาของเปลี่ยนถ่ายพลังงานซีซั่นหรือฤดูกาลโดยเฉพาะนะคะกำลังก้าวเข้าสู่ spring นะคะสปริงคือใบไม้ผลิ ะะซึ่งเพิ่งจบฤด,ดูหนาวไปคือนี่คือซีซันส่วนใหญ่ละกันเนอะของโลกมนุษย์นี้เพิ่งจบฤด,ดูหนาวกำลังก้าวเข้าสู่ใบไม้ผลิแปลว่าช่วงเวลานี้จนถึงต่อเนื่องยาวๆเลยค่ะจนถึงเนี่ยเดี๋ยวจะมีสุริยปราราคาอีกก็จะต่อเนื่องยันสิ้นเดือนมีนาคมเลยดังนั้นช่วงเวลานี้ถ้าใครป่วยถ้าใครรู้สึกปวดหัว รู้สึกปวดท้องรู้สึกขึ้นไส้อาเจียนรู้สึก A physical body หรือร่างกายมันปั่นป่วนนะคะอึบอีกหน่อยเนอะอึบอีกหน่อยทนอีกหน่อยเพราะว่ามันกำลังจะก้าวข้ามพลังงานไปสู่ซีซั่นใหม่แล้วปี2 0เอ่อไม่ใช่สิ2025นี้เป็นปีโดยเฉพาะเดือนมีนาคม ะะเขาทำนายว่าพลังงานของโลกก้าวเข้าสู่นิวเอิร์ธนะนิวเอิร์ธคือโลกใหม่นะคะพลังงานจะกลับมาผู้คนตื่นรู้มากขึ้นพลังงานจะเริ่มกลับมาสมดุลเกิดการบาลานซ์มากๆดังนั้นช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่พวกเราเยียวยาตัวเองแล้วก็ตื่นรู้นะที่รักมาช่วยโลกไปนี้ร่วมกันก็เยียวยาตัวเองก่อนเวลานี้แอสเซนชันคือเนี่ยร่างกายมันจะแบบ ตัวไหเองเนี่ยวันนี้ตาก็แทบลืมไม่ขึ้นนะปวดหัวแล้วก็เครียรมากๆนะคะจงนอนพักผ่อนดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ไปกราวดิง้งทำสมาธิอยู่กับตัวเองสงบภายในนะแล้วก็ถ้าใครชื่อเรื่องอาหารนะช่อเรื่องอาหารเอาอาหารที่ออแกนิกอาหารดีๆที่มีพลังชีวิตที่มีพลังงานนะคะเข้าสู่ร่างกาย แต่ถ้าลองทําดูไม่รู้ว่าคนเชื่อเรื่องนี้ไหมอืมทุกคนรู้จักสัตกุูลูไหมแนะนำนะทาฟาสติ้งดีอดอาหารดีนะคะแบบถ่ายของเสียเก่าออกนะคะเซลล์จะได้สร้างเซลล์ใหม่ ะะสร้างเซลล์ใหม่ไว้บัตเซลล์เม็ดเลือดขาวมันจะไปกินเซลล์ที่มันไม่แข็งแรงนะคะเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันขึ้นมาใหม่สามารถทําได้อันนี้คือกระบวนการทั้งหมดในจิตวิญญาณถ้าอยากลองฝึกดูนะคะลองฝึกกันดูก็วันนี้ไวก็อดอาหารทํำฟาสติ้ง24ชั่วโมงกินแต่น้ําอย่างเดียวนะคะเพื่อเล่งกระบวนการเพื่อเทสเทสเหมือนกันคะ่ะไวก็เทสดูแต่บอกเลยค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เมื่อก้าวเข้าสู่ New Earth นะคะซีซั่นของฤดูใบไม้ผลิ my, my peak, นี้อะไรเก่าๆอะไรที่ไม่คู่ควรอะไรที่มันมเหนียวหลังฉุดหลังจิตวิญญาณที่ในซีซั่นเก่านะคะก็จะถูกผลักออกไปถูกรีลิสออกไปและอะไรใหม่ๆนะคะอะไรที่คู่ควรยิ่งเราตื่นรู้ด้วยนะคะจงน้อมรับกับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาสถานการณ์ใหม่ๆผู้คนใหม่ๆค่ะ สร้างนิสัยใหม่ๆกลายเป็นไอดีนติตี้ตัวตนคนใหม่นะคะฝึกสติจับตามดูตามรู้ตัวเองให้ทันตั้งแต่ความคิดอารมณ์ความรู้สึกกลับมานิ่งเงียบกลับมาอยู่กับตัวเองไปกาวดิง้งไปทำสมาธิไปอยู่กับธรรมชาติกอดต้นไม้เดินบนสนามหญ้าดื่มน้ำเยอะๆเลือกอ,อ,อาหารที่กินนะคะพวกอาหารแช่แข็งอะไรแบบนี้นะคะมีพลังงานชีวิตศูนมากๆแล้วก็ ถ้าคุณทําแบบนี้ได้กายใจจิตวิญญาณของคุณสามประสานจะแข็งแรงมากๆค่ะเพื่อต้อนรับโรคใหม่ที่กําลังเกิดขึ้นในโลกใบนี้นะคะเป็นกําลังใจให้ทุกคนนะใครน้อมรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกนี้เลยนะกดคําว่าน้อมรับเข้ามานะคะแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ